ครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับคลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีการหลีกกันนะครับตอนนี้ขบวนรถธรรมดาที่ สองหกสองหัวหินกรุงเทพนะครับจะเข้าจอดในรางที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวหลีกกับคู่เดิมนะด่วนพิเศษทักษิณที่สามหนึ่ง อ่าทักษิณารัตน์นะครับขออภัยนะ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหัดใหญ่นะครับ ด่วนพิเศษที่สามหนึ่ง อ่ามาแล้วนะครับธรรมดาที่สองหกสองวันนี้ก็เป็นวันหยุด ใช้หัวรถจักรทำขบวนนะครับ ฮิตาชินะ ตามเวลาเลยนะครับวันนี้ ถึงบ้านคูบัว สิบเจ็ดนาฬิกา ถือว่ามาไวเหมือนกันนะครับ เพราะตามกำหนดจริงๆเข้าราชบุรีนี่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะ นี่น่าจะมาก่อนเวลาด้วยนะครับเนี่ย ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปดนะครับ อ่าขากลับก็ยังไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะ ช่วงเช้าที่เป็นสองหกหนึ่งก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน สงสัยสัปดาห์นี้คนน่าจะเดินทางกันน้อยนะครับ มาสักทีนะครับสิบแปดนาทีผ่านไปนะครับสองหกสองจอดรอยาวเลยนะ ช้าอยู่ยี่สิบสองนาทีนะครับด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่สามหนึ่ง เอาแล้วเร่งเครื่องนะ ห้าสองสามสองนะครับ โอ้โหยาวเหยียดเลยนะครับ <laughs> จอดรอยาวเลยนะครับแหม กว่าจะได้ออกก็เกือบยี่สิบนาทีเลยนะ จากไม่เสียเวลานะครับก็ตอนนี้ก็เสียเวลาไปแล้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน โอ้โหโล่งจริงๆนะครับอาทิตย์นี้นะ <laughs> เงียบเลยนะครับโอ้โหพอรถไฟวิ่งผ่านไปนะ รับชมกันต่อนะครับตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาพอดีเป๊ะเลยนะ ด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดและขบวนสี่สิบห้านะครับ ช้าแปดนาที กรุงเทพอภิวัตรสุไหงโกลกประดังเบซานะครับ อ่าเดี๋ยวไปลีก ด่วนพิเศษสี่สิบที่บ่อตะเคอนะครับสถานีถัดไปนะ แม่วันนี้สี่สิบก็มาไวนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีความคืบหน้าแล้วนะเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะสร้าง โครงหลังคาขึ้นมานะครับ ตัวอาคารสถานีนะครับ คูบัวนี้ก็มีแค่สองชานนะครับแล้วก็มีราง วิ่งไปวิ่งมานะครับแค่สองรางนะ เคลื่อนขบวนเข้ารางที่สองนะครับรถเร็วที่หนึ่งหกเก้า กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะครับ ได้ฮิตาชิทำขบวนนะครับวันนี้ ช้าสิบสองนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวรีบกลับด่วนพิเศษที่สี่สิบนะครับสุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะ แต่น่าจะรอนานเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ด่วนพิเศษที่สี่สิบยังไม่เข้า ยังไม่ผ่านบอตะคอเลยนะ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ รอนานแน่เลยนะครับ สี่ศูนย์ยังไม่ออกบอตะคอเลยโอ้โห เนี่ยครับจอดไกลเลยครับตอนนี้ไปนู่นเลยนะ ต้องให้ท้ายพ้นจุดตัดก่อนนะครับ เนี่ยครับรถยาวเข้าก่อนจะก็ลำบากนะครับเดี๋ยวพอส่งห่วงก็ต้องไปนู่นเลยนะ ตอนแรกกะว่าสี่สิบจะเข้าก่อนนะ สี่สิบก็ล่าช้าเพิ่มอีก เลยต้องให้หนึ่งหกเก้าเข้าก่อนนะครับ อ้าวมาแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกา สี่สิบสี่นาทีนะครับด่วนพิเศษที่สี่สิบมาถึงนะ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับช้าสามสิบห้านะครับวันนี้ วิ่งผ่านเลยนะครับจอดที่ราชบุรีนะครับ บ้านครูบัวไม่ได้จอดนะ โอ้โหนี่อากาศช่วงเย็นนี่อากาศดีจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องมาส่งห่วงตรงนี้นะ โอ้ค่อนข้างไกลนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห ส่งไกลเลยนะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะ พิชิพิชินะครับ นี่ถ้าพิชิไม่ทำหนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์นี่สงสัยเราจะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วนะ ถ้าวันใดเปลี่ยนเป็น คิว เอส วาย นะ วันนี้ผู้โดยสารก็พอได้นะครับ นะครับสับเข้ารางประธานเหมือนเดิมนะ นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ